เสียใจกับสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะมีเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไปไม่เหลือในแต่ละขณะ จึงไม่มีเรา แม้ความทุกข์ ความเสียใจ ก็ไม่ใช่เรา แต่ปัญญายังไม่พอที่จะประจักษ์เช่นนั้น ก็ยังต้องทุกข์อยู่ต่อไป จึงควรค่อยๆสะสมความเข้าใจในความเป็นธรรมะ จนกว่าปัญญาจะมีกำลังขึ้น จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสภ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จะอยู่แบบเมตตายังไงที่จะให้ไม่เป็นทุกข์อะค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ แต่อยากเข้าใจค่ะ
ค่ะ แต่เข้าใจได้ใช่ไหมคะว่าไม่มีเรา จะเดือดร้อนไหม
ถ้าไม่มีเราก็ไม่เดือดร้อนค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรถ้าไม่มีเรา
ก็มีธรรมะ
เห็นไหมคะแม้แต่คำว่ามีแต่ธรรมะก็พูดบ่อยๆแต่ว่ายังไม่ถึงความเข้าใจสิ่งที่กำลังเป็นธรรมะตั้งแต่เกิดจนตายไม่ว่ากี่ชาติก็ไม่มีเราแต่มีธรรมะที่มีปัจจัยจึงเกิดขึ้นหลากหลายมาก โดยที่ว่าไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้เลยแต่รู้ได้เมื่อเกิดแล้ว ถ้ายังไม่เกิดก็รู้ไม่ได้ หายทุกข์หรือยัง
ไม่หายค่ะ
รู้แค่นี้ยังไม่หายใช่ไหมคะแต่ความจริงเป็นความจริงเสียใจกับสิ่งที่ไม่มี หมดแล้วใช่ไหม ค่ะและก็มานั่งเป็นทุกข์เสียใจเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นค่อยๆเข้าใจความจริงค่ะมีแต่ไม่ใช่เรามีเมื่อเกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่มีเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นคำที่ลึกซึ้งนะคะเพราะไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่เคยรู้มาก่อนเลย เกิดมาก็มีแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรและต่อไปจะมีอะไรตั้งแต่เกิดจนตาย ก็เป็นสิ่งที่เกิดมีได้เพราะเหตุปัจจัยบังคับบัญชาไม่ได้ค่อยๆเข้าใจว่าใครบ้างไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์เป็นเราหรือว่าทุกข์มีจริงๆซึ่งเกิดและก็หมดไปเท่านั้นเองค่ะ ค่อยๆเข้าใจความจริงมั่นคงขึ้นความทุกข์ก็ลดน้อยลงจนกว่าจะมีปัญญาสามารถที่จะดับทุกข์ได้โดยไม่เกิดอีกเลย
มันก็เหมือนกับว่ามันมันไม่ได้ลดลงอะค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะความเข้าใจมีชั่วขณะที่ไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นความเข้าใจยังน้อยมากค่ะไม่รู้ว่าแม้ไม่ตายก็มีทุกข์ เราคิดว่าเขาตายไป เราก็เป็นทุกข์ ก่อนตายเขาก็เป็นทุกข์แต่ความจริงยังไม่ตายแม้เดี๋ยวนี้ก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเห็นเกิดหรือเปล่า
เกิดค่ะ
อยากเห็นไหมคะ ก็เห็นดับแล้ว และยังอยากสิ่งที่ไม่มีเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งมากแต่เป็นความจริงถึงที่สุด ถ้าสามารถที่จะเข้าใจความจริงถึงที่สุดได้นะคะก็จะค่อยๆละการยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงยั่งยืน เพราะความจริงไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยเป็นขณะที่สั้นที่สุดค่ะเพียงเกิดและดับเกิดขึ้นทำกิจของตนของตนนะคะแล้วก็ดับอย่างขณะนี้เห็นค่ะไม่ได้เห็นตลอดเวลาอย่างที่เราคิดแต่เห็นเกิดขึ้นเห็นนิดเดียวแล้วก็ดับไป ต่อต่อกันจนกระทั่งเหมือนกับว่าเห็นทั้งวัน แต่รู้ว่าเห็นขณะก่อนไม่ใช่เห็นขณะนี้เพราะสิ่งที่ปรากฏ ถ้าเป็นเวลาที่ยาวนานนะคะเราก็รู้ได้อย่างเห็นคนเข้ามา แล้วก็เห็นคนออกไป ใช่ไหมคะก็คิดว่าไม่มีหมดแล้วแต่ว่าทั้งๆที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะแม้เห็นก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดูเหมือนเห็นสิ่งเดียวแต่ความจริงสิ่งที่ปรากฏก็ดับ และเห็นก็ดับ ใครรู้ความจริงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้องด้วยเป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งหรือเปล่า ซึ่งถ้าเพียงพระองค์ไม่ตรัสไม่มีใครสามารถที่จะรู้ความจริงนี้ได้เลยแต่ว่าพระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นที่ได้ทรงตรัสรู้เป็นความจริงเนี่ยใครจะรู้ตามต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานเหมือนขณะที่พระองค์ได้ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ที่จะอนุเคราะห์คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นพระมหากรุณาก็มากยิ่งใหญ่กว่าใครทั้งหมดที่สิ่งที่ถูกปิดบังไว้นานใครก็ตามที่ไม่ได้ฟังคำของพระองค์ไม่มีทางที่จะรู้ความจริงได้เลย มีลูกมีสามีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใครมี
ก็เรามี
ค่ะแล้วมีเราหรือเปล่า เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความลึกซึ้งอย่างยิ่งนะคะซึ่งถ้าไม่เข้าใจด้วยความมั่นคงจริงๆก็จะไขว้เขวทำอย่างอื่นเพราะคิดว่าสามารถที่จะทำได้ แต่ลืมพระพุทธพจน์นะคะทุกคำจากการตรัสรู้ความจริงไม่เปลี่ยนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาใครจะเปลี่ยนจะบอกว่าเป็นก็มีไม่เป็นก็มีอย่างนั้นหรือนั่นไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดที่ได้ทรงแสดงพระธรรมสี่สิบห้าพรรษาไม่ได้เคยตรัสว่าบางอย่างก็เป็นธรรมะบางอย่างก็ไม่ใช่ธรรมะแต่ทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะและธรรมะทั้งหมดเป็นอนัตตาไม่ใช่ใครเลยทั้งสิ้นค่ะเป็นสภาพลักษณะแต่ละหนึ่งของธรรมะซึ่งเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดับไปไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจผิดคิดผิดนะคะ ไม่ตรงกับพระพุทธพจน์เมื่อไหร่ ขณะนั้นเป็นการทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า